สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับเรามาอัปเดตพระสมเด็จปรกโพธิ์กันนะครับ หลายๆคนเห็นพิมพ์นี้นะครับก็ร้องอ๋อแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเล่นหากันเป็นสากลอยู่แล้วนะครับสำหรับสมเด็จปรกโพธิ์กิ่งนะครับเนื้อน้ำมันองค์นี้นะครับแล้วก็ องค์นี้เนี่ยสวยๆนะครับพระบ้านบ้านเลยนะครับสวยๆพระบ้านบ้านเลย แล้วก็น่าจะมีประสบการณ์ เขาเรียกว่าผ่านประสบการณ์ในการใช้มาโชคโชนทีเดียวนะครับสังเกตจากไหนรู้ไหมครับนี่ นะครับสังเกตจากทองนะครับนี่ หลายๆคนสมัยก่อนนะครับเวลา เวลาได้พระมาเนี่ยนะครับเวลา เขาเรียกว่า ขอได้ไหว้รับอะไรประมาณนี้แหละนะครับก็จะ มาหลายๆคนก็จะขอนะครับขอแบบนั้นขอแบบนี้พอประสบความสำเร็จตามใจปรารถนาแล้วเนี่ย ก็จะเอาทองเปลวเนี่ยมาแปะเอาไว้แบบนี้นะครับ มาแปะหลังพระกันเอาไว้แบบนี้นะครับว่าเออเหมือนกับเป็นการแก้บนอะไรประมาณนั้นแหละนะครับก็ตามความเชื่อนะครับตามความเชื่อของคนเก่าของคนโบราณโบราณนะครับ ก็เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับก็น่าจะมีมาตั้งแต่ก่อนคนนี้แล้วก็มาถึงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีการแปะกันเรื่อยมา เท่าที่เห็นการแปะแบบนี้เราก็พอจะรู้ได้คร่าวๆนะครับว่าอ่า พระองค์นี้มีประสบการณ์ดีเข้มขลังนะครับมีประสบการณ์ดีเข้มขลัง ก็ใครอยากจะได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับก็ติดต่อ เพจบ้านกูมีดีเข้ามานะครับแอดไลน์ผมนะครับแอดไลน์ผมแล้วก็ทัก ข้อความมาทางไลน์นะครับจะได้ พูดคุยนะครับแล้วก็ส่งรูปภาพส่ง ที่อยู่นะครับ นี่ครับ ปกโพกิ่งนะครับเนื้อน้ำมันนะครับ เนื้อน้ำมันในยุคแรกๆนะครับแบบนี้นะครับในหนังสือหลวงพ่อมีอยู่ นะครับให้ดูชัดเจนนะครับโพกิ่งนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งปรกโพธิ์นะครับที่อยากจะอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ชมกันนะครับ ก็คือ ปกโพธิ์ย้อยนะครับ ปกโพธิ์ย้อย นี่ครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ ปกโพธิ์ย้อยองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ ที่เราเห็นอยู่ นะครับ เป็นเรียกว่าต้องบอกว่าเป็น เป็นพระที่สวยมากอีกองค์หนึ่งเลยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับปกโพธิ์ย้อยเนื้อผงใบลาน หาเจอน้อยนะครับหาเจอน้อยที่สวยแบบนี้นะครับมานะครับเจอน้อยที่สวยแบบนี้เรียกว่าโพเนี่ยนะครับติดเด้ง ทุกใบเลยนะครับโพติดเด้งทุกใบนะครับ นะครับ ฐาน อ่าก็เรียกฐานเป็นฐานล่องแบบนี้นะครับ เรียกปกโพฐานล่องหรือบางคนก็เรียกปกโพย้อยนะครับเอาตามความถนัดนะครับ เนื้อผงใบลานผสมผงแบบนี้นะครับก็ มีความสวยมีความ แห้งนะครับผิวก็หิ้งเลยนะครับผิวออกหิ้งหิ้งแบบนี้เลยนะครับ ก็ใครที่ ชื่นชอบนะครับใครที่ชื่นชอบสมเด็จปกโพย้อยนะครับซึ่งก็ เรียกว่าเป็นที่นิยมนะครับเป็นที่นิยมของ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยอยู่ไม่น้อยนะครับสำหรับปกโพย้อยนะครับสำหรับปกโพย้อยนี่ หลายคน ชอบเช่าหานะครับเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยปลุกเสกปกโพเอาไว้ได้ร่มเย็นนะครับหลายคนที่ใช้พระสมเด็จปกโพของหลวงพ่อเนี่ยก็จะร่มเย็นนะครับทำมาค้าขึ้นนะครับ ใครที่ชอบแบบนี้นะครับก็ทัก ไลน์มานะครับ ทักไลน์มานะครับจะได้แบ่งปันเช่าหาบูชากันนะครับศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สอง เพจบ้านกูมีดี เอฟ ซี นะครับ ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ